สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมเป็นธาตุน้ำ ตัวราศีพิจิกเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยได้หนึ่งถ้วย จุดเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ๆ ทำให้ใจเบิกบาน ทำให้ใจเนี่ยกระชุ่มกระชวย ทำให้ใจเนี่ยรู้สึกว่า เออ มัน มันได้ผลแล้วล่ะ มันดีแล้วล่ะ มันเจ๋งแล้ว มันใช้ได้ละ การมีบุญมีกุศลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นการลักษณะนั้น เป็นจุดเริ่มต้นที่ดูดีอ่ะ แล้วมันดีไหมออร่า มันดูดีไงฮะ ออร่าไม่สามารถจะพูดอะไรชัดไปกว่านี้ได้ แต่ออร่าบอกว่ามันดูดี ต่อไปสิ่งที่เข้ามากระทบเนี่ยคุณได้ The Emperor นะคะ ตัว The Emperor ตัวนี้หมายถึงคนที่มีบารมีและอำนาจและยิ่งใหญ่และเป็นผู้นำ บรรพบุรุษก็ได้นะคะ สิ่งที่มันยิ่งใหญ่อะมากระทบดีหรือไม่ดีล่ะออร่า เพื่อต้องการให้คุณรู้ไงฮะว่าอะไรที่ผิดอะไรที่ถูกให้แยกแยะให้ออกอย่าได้ทู่ซีทำต่อไป วางมือได้วาง วางมือไม่ได้ ผลสุดท้ายจะเป็นเช่นไรล่ะคะ มาดูต่อไป สิ่งที่คาดหวังคือได้อัศวินไม้เท้า การงานต่างถิ่นต่างแดนต้องบุกไปสร้างความเจริญในแต่ละที่แต่ละถิ่นเนี่ยให้มันจงได้เลย จะต้องไปทำความเจริญรุ่งเรืองหรือไม่ ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ผู้กล้าทั้งหลายที่เรามีอยู่เนี่ยสร้างความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานของเราแต่ใช้เน็ตการสื่อสารออนไลน์อะไรทำให้มันเจริญทุกที่ทุกทาง จะต้องมีสินค้าหรือจะต้องมีของของฉันหมดทุกๆคน เพราะนี่มันสิ่งที่เขาคาดหวังอยู่ในใจอัศวินไม้เท้า การต่อยอดการเจริญเติบโตของสิ่งนั้นๆที่คุณทำอยู่ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้สองดาบคนคนนี้ต้องเคยติดปัญหามาก่อน สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วหาทางออกไม่เจอ จะต้องอยู่มันแบบนิ่งๆ มันมันไม่รู้จะไปทางไหน มันไปไม่ได้ มันไม่มีทางออก สิบถึงยี่สิบ ปีมาแล้ว และนั่งทบทวนกับชีวิตตัวเอง และหาเหตุและผลมาแก้ไขปัญหาที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ต่อมานะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ย สามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ย เจ็ดดาบอาจจะได้ไปทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมาย เป็นการลักลอบอะไรสักอย่างนึงที่มันอยู่ตามชายแดนก็ได้ เอาเข้ามาเนี่ยมันคือปัญหาของที่ที่เราอยู่นะ เห็นไหมคุณเห็นคุณทหารไหมคะ คุณทหารเนี่ยเดินตรวจแต่ไม่เห็น เพราะว่าคุณแอบอย่างมิดชิดก็สมรภูมิของคุณเนี่ยคุณก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าทางหนีทีไล่มันเป็นเช่นไร คุณก็จะเก็บเขาตรวจยังไงมันก็ไม่เจอหรอกทหารให้ทำงานให้ตายยังไงมันก็ไม่เจอคนซุกกับไอ้คนหาเนี่ยมันมันก็เหมือนซ่อนแอบ แต่นี่มันซุกอย่างดีไงซุกดีมากไม่สามารถที่จะไปตรวจเจอหรือตรวจค้นได้เพราะแอบเพราะเห็นก่อนรู้อีนั่นนั่นนั่นทหารมาแล้วอย่างเงี้ยก็จะซุกอย่างดีเขาจะรู้เขาจะเห็นคุณก่อนอ่ะเขาจะเห็นคุณทหารนะก่อน แล้วเขาจะสามารถซุกได้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีการสายข่าวบอกกันนะคะนี่เราต้องกราบขออภัยนะคะ ชาวราศีพิจิกมันขึ้นอย่างนี้จริงๆ ก็สงสารคุณทหารทั้งหลายเหมือนกัน เพราะว่าเขาทำงานเต็มที่กันทุกคนตามชายแดนต่างๆ แล้วมาเจอเหตุการณ์ที่จะต้องฉ้อฉลการกลโกงของทำอะไรที่ไม่ซื่อ หรือว่าอะไรที่ไม่สุจริตเป็นการที่ไม่ซื่อสัตย์สุดท้ายเราก็ต้องไปโทษอะไรคะละเลยแต่เปล่าอ่ะมันเยอะไงคะบางทีก็จับได้ไม่ทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่เขาจับได้ไงนี่ชาวราศีพิจิกนี่อีกคนแล้วนะคะเนี่ยกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่นะคะนี่ไงคะไพ่ถึงได้บอกนะคะว่าตอนนี้กำลังจิตใจชื่นมื่นเลยอ่ะกำลังมีความสุขแต่ว่าผลกระทบได้ The Emperor ไงคะเขาจะเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ หรือเขาเป็นคนทำเองก็ได้เช่นกันนะคะเพราะมันเป็นอดีตที่ผ่านมาสามเดือนถึงหนึ่งปีแล้ว เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยได้ Temperance เขาบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันถูกต้องทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่ตรงกลาง คุณกำลังเจอปัญหาอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไว้ มันก็จะมาล้างความสกปรกของคุณสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อย่าทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ทำสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้ แล้วคุณจะปลอดภัย แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ ฉันทำอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ผ่านมาได้ทุกที ตอนเนี้ย The Emperor เข้ามากระทบคุณแล้วนะ เพราะฉะนั้น The Emperor เนี่ยไม่ใช่ไม่รู้ แต่ให้โอกาสคุณมากกว่า ถ้าเขาให้โอกาสแล้วก็รีบรับนะคะ ไม่ใช่ว่าให้โอกาสจะมาทำแบบนี้ จะมาฉ้อฉลกลโกงอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องกลับเนื้อกลับตัวเลยนะคะ โจรก็ไม่ใช่บอกว่าจะกลับเนื้อกลับตัวไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่จะบอกว่าพิจิกจะเป็นโจรนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ก็แค่เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยมันมีคนที่คิดแบบนี้ อาจจะเป็นลูกน้องหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ก็ไปดู แต่ถ้ามันไม่มีมันก็ไม่มีก็มันหาไม่เจอใช่ไหมคะ มันไม่ได้ยากอะไรเลย ต่อไปนะคะ ปัญหาที่เขาอยากแก้ไขตัว The Fool เนี่ยมันหมายถึงความคิดอิสระต้องจำกัดให้มันอยู่ในกรอบนะความคิดอิสระทั้งหลายเนี่ยจำกัดได้ไหม คือถ้ามันเป็นความคิดที่ไม่ดีอ่ะมันก็จำกัดได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราจะทำแต่ถ้ามันเป็นความคิดอิสระที่ดีนะคะเออไม่มีใครทำแต่เขาสามารถทำได้ อันนี้ไม่ต้องแก้ไข แล้วให้แนวทางแก้ไขมาให้เจ็ดถ้วยมาเขาบอกว่ามันต้องใช้หลายวิธีมากเลยนะ ต้องเยอะอะวิธีที่จะแก้ไข The Fool เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถแก้ไขกับ The Fool คนนี้ได้นะเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เขาทำแค่ว่าเอ้ยมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่สนใจคุณก็ต่างคนต่างอยู่ก็จบนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ ต่อไปสิ่งที่คิดอยู่ในใจห้าดาบเนี่ยฉันขัดแย้งกับคนที่เหนือกว่าฉันเนี่ยเธอลองบอกซิว่าฉันจะทำยังไงได้บ้างทำได้เลยค่ะเขาบอกว่าไปเริ่มต้นใหม่เลย ตัวสุดท้าย judgment เป็นตัวบอกด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะมีชีวิตที่มันดี อยากจะมีชีวิตมันอยู่รอดปลอดภัยและ happy นะคะเป็นหนึ่งถ้วยอย่างเงี้ยตลอดไปให้เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นซะอย่ามาทำสิ่งแบบนี้เลย นี่แสดงว่าที่เราอ่านมาทั้งหมดเนี่ยตัวเจ็ดดาบเนี่ยคุณเป็นคนกระทำใช่ไหมคะชาวราศีพิจิกคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ฉ้อฉลกลโกง หรือว่ารักลอบอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมคะชาวพิจิกท่านนี้นะอยู่เกี่ยวกับน้ำอยู่เกี่ยวกับน้ำมากน้ำน้อยอะไรประมาณนี้เพราะว่าไพ่น้ำเนี่ยขึ้นมาถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ใบเลยนะคะบอกไว้ก่อนเจ็ดดาบขึ้นมาอีกนะคะซึ่งก็ติดกับน้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนพิจิกท่านนี้จะต้องอยู่เกี่ยวกับน้ำหรือไม่ก็ต้องทำน้ำตรงนั้นนะให้มันพอเหมาะพอเจาะคือต้องควบคุมให้ได้ประมาณนี้นะคะตัวบทสรุปตัว judgment มาเขาบอกว่าให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะเปลี่ยนซะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังแก้ไขได้ทันถ้าเราเปลี่ยนตัวเราเองนะคะมันจะสามารถแก้ไขในวิกฤตเนี่ยให้มันเป็นโอกาสในทางที่ดีต่อไปอย่าไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายเลยค่ะทำให้มันถูกหากินบนดินนะคะอย่าไปหากินใต้ดินเลยนะคะมันลำบากนะคะเอาไว้ให้ไส้เดือนมันอยู่ก็พอเราเป็นมนุษย์เราไม่ต้องไปอยู่ใต้ดินนะคะขึ้นมาทำมาหากินตามปกติมันไม่รวยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยๆไปเพราะยังไงคุณก็มีธุรกิจของคุณอยู่แล้วเนี่ยค่ะอัศวินไม้เท้าคนคนนี้โอ้โหมันต้องทำเงินทำงานให้คุณได้มากๆแน่ๆเนี่ยคุณก็คาดหวังอยู่การไปต่างถิ่นนะคะต่างอำเภอต่างอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศนะเราต้องบอกหากินอยู่ในเมืองไทยนี่แหละค่ะแต่มันหลายจังหวัดหลายที่หลายทางหลายอำเภอก็เท่านั้นเองแล้วที่สำคัญก็คือว่าตัว The Emperor เนี่ยเขาเข้ามาแล้วไพ่มาเตือนนะคะบอกว่าให้คุณกลับเนื้อกลับตัวและเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ต้องแก้ไขผู้ใดทั้งสิ้นให้แก้ไขที่ตัวของคุณเองเมื่อใดถ้าคุณแก้ไขตัวคุณเองคุณจะเห็นว่าโอ้เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขใครเลยทุกคนแก้ไขที่ตัวของตัวเองเราผิดสิ่งใดหามาเติมให้มันเต็มไม่ใช่ไปเอาสิ่งผิดกฎหมายมาใส่ตัวเรานะไม่ใช่นะสิ่งที่มันผิดที่เราเคยทำพลาดมาแล้วอะ ทำให้มันถูกต้องซะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาดีเองอะค่ะมันไม่ต้องไปโทษใครว่าอุ้ยคนนี้ไม่ดีคนนั้นคนอื่นไม่ดีอะไม่ดีเพราะอะไรแล้วมันมีผลกระทบกับเราเพราะอะไรเพราะมาเปิดโปงฉันไงมันมีผลกระทบอะเห็นไหมคะก็เพราะคุณทำไม่ดีเขาถึงต้องเปิดโปงไงฮะจริงไหมคะถ้าคุณทำดีใครเขาจะมาเปิดโปงคุณล่ะจริงปะทำสิ่งที่ดีสิคะลูกหลานมันจะได้เห็นไม่ได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างเป็นตำนานต่อไปไงคะคุณจะไม่อยากเป็นตำนานกันบ้างเหรอคะในวันหนึ่งข้างหน้า Judgment มานะเราบอกไว้ก่อนถ้าคุณไม่ยอมรับกับมัน Judgment ตัวเนี้ย สวยแต่หนักเปลี่ยนตัวคุณซะให้เป็นคนที่ดีซะแล้วก็ทำอะไรให้มันโปร่งใสทำอะไรให้มันพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราไม่ได้ไปช่อฉนเราอยู่บนดินเราหากินปกติอย่างเงี้ยเปลี่ยนทำอะไรที่มันถูกต้องทำอะไรที่มันดีแล้วคุณไม่อายใครเลวสุดๆแล้วจะดีไม่ได้เหรอใช่ไหมคนเราก็มีให้โอกาสให้เลือกเลือกเลยถ้าเราไม่เลือกสิมันจบแล้วมันอยู่ที่ตัวเราคำใดในคลิปที่ไม่สุภาพรักกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ